ดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน หลังนี้นะคะเป็นบ้านสร้างใหม่ค่ะล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต ขนาดพื้นที่ 100 ตารางวาค่ะ ราคา 1,830,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะทุกท่าน ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อน บนพื้นที่มีต้นมังคุด 4 ต้น มีต้นทุเรียน 1 ต้นนะคะ อยู่ในเขตชุมชนไม่แออัดค่ะ หน้าบ้านนี่เป็นถนนคอนกรีตกว้างมากๆนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ รั้วรอบขอบชิด มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ อยู่ที่หนองแพงพวย อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ถ้าสนใจยังไงต้องติดต่อกับผู้ขายโดยตรงค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกับ JK โนได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ